เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวกรุงเทพในยุคต้นกรุงยังคงมีทั้งพลเมืองชาวบางกอกชาวธนบุรีที่อยู่อาศัยมาแต่เดิม ชาวกรุงเก่าที่อพยพหลบภัยโยกย้ายกลับมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนณเมืองหลวงใหม่ ผู้ที่ถูกเกณฑ์มาช่วยสร้างกรุง รวมทั้งผู้ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจากบ้านเมืองใกล้เคียง ถิ่นย่านของชาวกรุงเทพแต่เมื่อแรกสร้างกรุงจึงมีทั้งย่านชาวไทยพื้นถิ่นและย่านชนต่างภาษา มีชื่อเรียกตามลักษณะการประกอบอาชีพทำมาหากินบ้าง ตามกลุ่มชาติพันธุ์บ้าง และบ้างก็เรียกชื่อตามบ้านเมืองที่เคยอยู่มาแต่ก่อน เช่นทางฟากตะวันออกโปรดให้ชุมชนชาวจีนของพระยาราชาเศรษฐี อยู่ที่สวนตั้งแต่คลองวัดสามปลื้มจนถึงคลองวัดสำเพ็ง ชาวเขมรเข้ารีดโปรดให้ไปอยู่กับพวกเชื้อสายโปรตุเกสที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเหนือวัดสมรายหรือวัดประชาธิวาสเรียกว่าบ้านเขมร และใกล้ๆกันเป็นชุมชนชาวยวนเข้ารีดเรียกว่าบ้านยวน อีกกลุ่มหนึ่งคือชาวลาว ตั้งบ้านเรือนอยู่หลายท้องที่ แต่ละที่เรียกว่าบ้านลาวเช่นบ้านลาวย่านบางไส้ไก่ บ้านลาวย่านบางขุนพรหม บ้านลาวย่านบางยี่ขัน และที่บ้านช่างหล่อหลังวัดประคัง กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารคือชาวมอญหรือชาวรามัญ โปรดให้อยู่รวมกันที่สามโคกบ้างปากเกร็ดนนทบุรีบ้าง มีอาชีพทำอิฐปั้นหม้อทำไร่ทำนาตามความถนัดที่มีมาแต่เดิม ในคลองบางกอกใหญ่ทั้งสองฟากเป็นย่านที่อยู่ของชาวมุสลิมมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ได้พระราชทานที่ดินตั้งมัสยิดกุดีหลวงชาวบ้านเรียกว่าบ้านแขกกะดีใหญ่ นอกจากนี้ยังมีชุมชนเรียกชื่อถิ่นย่านที่อยู่ตามการประกอบอาชีพและแหล่งการค้าเช่น บ้านพานถมทำเครื่องถมเคยอยู่บริเวณหลังวัดปรินายก ทุกวันนี้ยังมีช่างถมที่เชิงสะพานเฉลิมวันชาติเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว ย่านตีทองตีทองคำเปลวเดิมเรียกว่าบ้านช่างทอง ตั้งอยู่ตั้งแต่ถนนตีทองถึงสี่แยกคอกวัว บ้านดอกไม้ หลังวัดสะเกตทำดอกไม้ไฟหรือดอกไม้เพลิง บ้านบาท ทำบาทเหล็กด้วยวิธีดั้งเดิมคือการขึ้นรูปด้วยมือ เชื่อว่ามีมาแต่แรกสร้างกรุงเทพ ปัจจุบันยังคงมีช่างทำบาทอยู่ที่บ้านบาทไม่มากแล้ว และบ้านครัว มีความชำนาญในการทอผ้า กรุงเทพมหานครวันนี้ ผ่านช่วงเวลาการเป็นบ้านเมืองมานานกว่า 200 ปี โดยมีชุมชนทั้งพื้นถิ่นและต่างชาติต่างภาษาร่วมกันก่อร่างสร้างเมืองให้เจริญก้าวหน้าตามยุคสมัยเป็นมหานครที่สวยงามน่าอยู่มาจนทุกวันนี้